ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้นะคะ ดูไพ่ยิปซีอาจารย์บาร์บี้นะ วันนี้เสียงจ้าไหม จ้านิดนึงเนาะ <laughs> วันนี้นะคะบาร์บี้จะมาทำ random reading นะคะ หัวข้อที่จะทำวันนี้นะคะ คือหัวข้อที่ว่าเขา อืม เขาอะไรดี <laughs> เขามองอืมอันนั้นก็ทำไปแล้ว ทำแบบไปเยอะมากเลยเนาะ เอาอย่างนี้ดีกว่า สิ่งที่เขาแสดงออกนะคะ VS กับความจริงในใจเขาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะ การอ่านครั้งนี้เป็นการอ่านทั่วไปอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ ก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่าเป็นดวงของตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ใครที่อยากดูนะคะว่ามีมีแบบอัดคลิปวิดีโอด้วยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจอยากดูแบบอัดคลิปนะคะ ก็แอดไลน์มาได้เลย มีแบบพิมพ์ถามตอบหรือแบบโทรคุยด้วยนะคะ แล้วก็ ค่ะขอ ประชาสัมพันธ์นะคะ ใครที่อยากได้ผักอบกรอบที่แบบแน่นๆ จุกๆนะคะ มีกีวีมีแบบผักผลไม้แบบเต็มอย่างนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญไม่ใช่ของจีนด้วย กินแล้วไม่อ้วนนะคะ ใครที่อยากหาขนมที่แบบอยากจะไม่ไม่รู้สึกผิดอะไรอย่างเงี้ยระหว่างวันนะคะ ก็แอดไลน์มาได้เลยนะ มาเริ่มกันเลยนะคะ แป๊บหนึ่งนะ นั่นแหละค่ะ ก็ มาดูกันนะคะว่าเขาสิ่งที่เขาแสดงออก VS ความเป็นจริงในใจเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้นะคะบาร์บี้กำลังสร้างคอร์สนะ ก่อนที่จะจบสิ้นปีนี้นะคะ รีบๆทักมากันนะคะคลาสจิตวิทยานะคะ ชื่อคลาสว่าเอ่อยี่สิบเอ็ด วันลืมแฟนเก่านะคะ ใครที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้ move on จากแฟนเก่าไม่ได้นะคะ อันเนี้ยคือ วี่อะใช้วิธีนี้ในการช่วยคนเนาะ คือจะมีทั้งแบบ พิธีการนะคะ เกี่ยวกับศาสนาการแก้กรรม แล้วก็บวกกับวิทยาศาสตร์จิตวิทยานะคะ ช่วยทุกคนในการที่แบบว่าเฮ้ยบางคนแบบ มัน move on ไม่ได้อะเนาะมันเริ่มต้นใหม่ไม่ได้แล้วก็แบบชีวิต ห่อเหี่ยวอะไรอย่างเงี้ยมานานนะคะ แฟนเก่าเราก็แบบว่าเริ่มต้นไปนานแล้ว แต่เราก็ยังอยู่ที่เดิมเลยแบบนี้นะคะ ใครที่สนใจก็รีบๆสมัครเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยคลาสนี้เนี่ยราคา หกพัน up บวกๆ ถ้าใครสมัครตอนนี้ราคาไม่ถึงพันนะคะ รีบๆสมัครเลยเพราะว่าเดี๋ยวบาร์บี้สอนจริงแล้วบาร์บี้ก็จะ up ราคาเพิ่มแล้ว และอีกคลาสหนึ่งนะคะเป็นคลาส เรียนไพ่ Oracle นะคะ ไพ่นี้นะ ไพ่ Romance Angel นะคะ เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องความรักโดยตรงนะคะ ไพ่แนะนำเกี่ยวกับความรัก ใครที่อยากอ่านไพ่เป็นนะ ก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ราคาไม่ถึงหลักพันเหมือนกันค่ะ ถ้าใครที่แบบแอดมาทีหลังก็ได้ราคาเต็มไปเนาะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เอาสิ่งที่เขาแสดงออกก่อนละกัน สิ่งที่เขาแสดงออกกับเราเป็นยังไงบ้างคะ สิ่งที่เขาแสดงออก The Chariot The Lovers เขาดูเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะ มีเสน่ห์เนาะ แต่ก็ สิ่งที่เขาแสดงออกกับเรา The Fool ดูเหมือนแบบว่าฉันมีตัวเลือกเยอะ ฉันไม่ได้แบบ เออแบบเหมือนอารมณ์แบบเหมือนเขาแบบมีทางเลือกอะเหมือนเขาแบบว่าถ้าสมมุติว่าเขามีแฟนแล้วตอนเนี้ยนะคะ คนที่คุณถามถึงเป็นคนที่ไม่โสดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็แสดงออกแบบว่าเออเนี่ยเขาแบบ move on แล้วนะ เขาปันใจไปให้คนอื่นแล้ว เขาไม่ได้แบบมีใจให้กับคุณแล้วตอนนี้อะไรเงี้ยนะคะ เหมือนดูเหมือนเขาแบบว่า เอ แต่มันก็มี มีบ้างที่ คือวิรู้สึกว่า ขออภัยนะคะ เอ่อ สิ่งที่เขาแสดงออกวิรู้สึกว่ามันมันมีแบบบางครั้ง ก็ดูเหมือนแบบ อาจจะมีแบบเหตุการณ์แปลกๆอะค่ะ คือเหมือนผีเข้าผีออกอะไรเงี้ย คือภายนอกอะ สิ่งที่แสดงออกอะมันเหมือนแบบ ไม่ได้คิดอะไรแบบ เฉยๆกับคุณอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวเลือกเยอะดูแบบดูเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์อะไรแบบเนี้ยไม่ได้สนใจ ว่าคือเหมือนอารมณ์แบบว่าคุณคือแบบแบบตัวเลือกหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย แต่คือแบบในบางครั้งเขาก็มาทำเหมือนแบบเหมือนคิดดูดูเหมือนจะคิดถึงเรา ดูเหมือนจะเป็นห่วงเราดูเหมือนดูเหมือนจะแบบว่า มาส่องสตอรี่เราหรืออะไรอย่างเงี้ยบ้างอะค่ะ แล้วก็ทำเหมือนแบบว่า ตัวคุณเองจะรู้สึกสับสนว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วแบบ เขาเหมือนแบบเซนส์ของคุณอะวิอันนี้อันนี้วิแบบอาจจะอ่านคลุมเครือนิดนึงนะแต่วิรู้สึกว่าเหมือนเซนส์ของคุณอะลึกๆนะ คุณยังมีความรู้สึกว่าเขาก็ต้องมีแบบ คิดถึงเราบ้างอะ อันนี้อันนี้คือสิ่งที่วิสัมผัสได้ว่าแบบเซนส์ของคุณจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเหมือนเหมือนเขาจะต้องมีแบบเสียดายเราบ้างแหละเออดูดูจากดูทรงแล้วดูจากความรู้สึกอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยแบบอีกใจนึงก็ยังรู้สึกว่าแบบเฮ้ย แต่แต่สิ่งที่เขาแสดงออกมากับเราอะเหมือนเขาดูไม่แคร์เราเลยเนาะอะไรเงี้ยแต่คือแบบ มันเหมือนแบบมันเป็นเซนส์อะมันรู้สึกว่าเหมือนแบบแต่แต่ลึกๆอะรู้สึกว่าเขายังต้องต้องมีแบบมาส่องเรามียังเป็นห่วงเรายังยังอ่อนจากเราไม่ได้บ้างแล้วแหละอะไรเงี้ยนะคะ อืม แต่เท่าที่ดูนะคะ คือเหมือนเขามีตัวเลือกเยอะอะนะ แล้วก็ แล้วก็เหมือนแบบว่าตัวคุณเองก็รู้สึกว่าคงไม่มีหวังกับความสัมพันธ์นี้แล้วแหละ เพราะว่าเหมือนเขาอาจจะแบบปันใจไปให้คนอื่นแล้วอะไรเงี้ย หรือหรือถ้าเขามีแฟนเขาก็ดูเหมือนแบบดูเหมือนรักกันดีอะไรเงี้ยนะคะ ดูแบบ เอ่อความสัมพันธ์ดีอะไรเงี้ย ไม่ได้มีอุปสรรคอะไรอะไรเงี้ย เหมือนแบบเฮ้ยเราคงแบบไม่มีหวังแล้วอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าเขาโสดอยู่ก็เหมือนแบบว่าคุณจะมีความรู้สึกได้เลยว่าเอ้ยเขาก็ไม่น่าจะโสดสนิทหรอกอะไรเงี้ย น่าจะดูมีใครอยู่นะอะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า แล้ว เขารู้สึกยังไง เอ่อ จริงๆนะคะ ความจริงๆแล้วอะเขารู้สึกยังไงกับเราเนาะ แล้วสิ่งที่เขารู้สึกกับเราจริงๆอะมันเป็นยังไงบ้าง เสียดาย เอา เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ แบบอย่างหมกมุ่น ถึงแม้ว่าภายนอกอะจะดูแบบ คิดถึงแต่ มันเหมือน เอาจริงๆ โอ้โห แฮงแมน เขาเบื่อ เบื่อ อันนี้แบบ อันนี้คือประโยคแบบ ใจหลอกเขาเลยนะ แบบว่าเขาเบื่อที่จะคิดถึงคุณแล้วอะ เขา เขาแบบเหมือน เขาหงุดหงิดอะ หงุดหงิดใจเรื่องของคุณมาก เหมือนเขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถ อุ๊ย มีเรื่องรักสามเศร้าเหรอ หรอคะ เขาน่าจะจบ คนเก่าอีกแล้วเหรอ แฟนเก่าใช่ไหม <laughs> ช่อง ช่องเห็นคนเก่าใช่ไหม แฟนเก่าเนาะ เนี่ย บี้ไม่ได้ตั้งใจนะเว้ยว่าให้ไพ่มันออกมาเป็นแบบนี้ แต่ว่าไพ่มันออกมาเป็นแบบนี้อะ <laughs> คนเก่าใช่ไหม แฟนเก่า คนที่จบกันไปแล้ว คนที่ไม่ได้คุยกันแล้วเนี่ย คือมันรักสามเศร้าอีกแล้วอะ เออ เอาจริงป่ะ บี้รู้สึกว่าตอนที่เขาแบบ เลิกลากับคุณไปอะ ช่วงแรกๆคือเขาไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวคุณเลยนะ คือเนี่ยเขาเหมือนแบบว่าเหมือนเบื่อด้วยซ้ำอะ เอาจริงๆไอตอนตอนช่วงเวลาก่อนที่จะเลิกอะ เขาคงแบบเหมือนเบื่อแหละ แล้วก็แบบเหมือนไปมองหาคนใหม่ มองหาลู่ทางใหม่อะไรเงี้ยนะคะ แต่ทีเนี้ยแบบคือเอาจริงเขาแล้วเขาก็มั่นใจนะคะ มั่นหน้ามั่นโหนกมากเลยว่าแบบ คือบี้ว่าเขาเขาใจร้ายมากเลยนะ หนึ่งในหนึ่งในคนที่มาดูอะ คือการกระทำของเขาดูแบบ ignore เลยอะ ignore ก็คือแบบไม่สนใจคุณเลย ไม่สนใจไม่ว่าคุณจะแบบจะรู้สึกยังไง หรือว่าคุณจะฉุดรั้งเขายังไง คือเหมือนเขาเลือกที่จะหันหน้าหนี แล้วเลือกที่จะตัดความสัมพันธ์ไปแบบโดยที่ไม่ใยดีคุณเลย อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวเขาเองคือเขาแบบมั่นหน้ามั่นโหนก มั่นอกมั่นใจมากเลยว่าเขาแบบ เอ่อ ไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้ คิดอะไรกับ คือมันไม่ได้แบบสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนแบบ เหมือนคุณเป็น <laughs> ขยะเปียกแล้วเหรอ เหมือนคุณเป็นตัวเลือกที่แบบว่า ช้อยสุดท้ายอ่ะ เออแบบคนอย่างเธอเหรอ คือแบบชีวิตฉันแบบชาตินี้คือคงไม่มีวันที่จะแบบว่า มองคนอย่างเธอหรอกอะไรอย่างเงี้ย แบบสนใจคนอย่างเธอหรอกอะไรเงี้ย แบบไม่มีทางอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ไม่มี ไม่มีทางที่จะแบบ อยู่ในสายตาฉันหรอกอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เขาก็มีความรู้สึกแบบ ไม่ ไม่โอเคอะกับคุณนะ แบบว่ารู้สึกว่าคุณยังไม่ใช่อะนะคะ แต่แบบพอเขา เหมือนแบบว่าพอเขาได้เสียคุณไปจริงๆอะ เขากลับรู้สึกว่าแบบเฮ้ย คนที่ไม่เคยอยู่ในสายตาของเขา คนที่ไม่เคยแบบ ในในความรู้สึกเขาที่แบบเขาไม่เคยแบบเห็นคุณค่าอะไรเลยอะ คือทำไมเขาถึงแบบ รู้สึกนึกถึงหรือว่ารู้สึกคิดถึงอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยคือก็งงๆตัวตัวเองด้วยนะคะเขาก็งงๆว่าแบบ คนที่เขาไม่เคยใส่ใจไม่เคยเห็นค่าไม่เคยรู้สึกอะไรเลยทำไมเขาถึงกับ ต้อง เอาเอาออกจากหัวไม่ได้แล้วกลับต้องมานั่งรู้สึกสับสนในตัวเองอะว่าจริงๆแล้วตัวเองรู้สึกยังไงนะคะแล้วก็ไพ่ขึ้นรักสามเศร้าว่ารู้สึกว่า เขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วในตอนนี้นะคะก็คือหลังจากที่เลิกกันไปเขาอาจจะเหมือนไปเริ่มต้นใหม่กับใครแล้วหรืออีกในนึงก็คือแบบเขาอาจจะตัดสินใจที่จะไม่ได้เลือกคุณแล้วไปคอมมิตเมนต์หรือว่าไปมีครอบครัวไปมีแฟนนะคะเป็นคนอื่นอะไรเงี้ยแต่คือแบบ ตอนที่เขาไปจากคุณอะไม่รู้สึกว่าเขาตัดสินใจถูกนะเหมือนเขาแบบมั่นหน้ามั่นอกมั่นใจมากเลยว่าเขาแบบเขาต้องไปได้ดีกับคนนั้นสิ่งที่เขามองเนี่ยมันสวยงามมันแบบมันใช่สำหรับเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ทิ้งให้คุณแบบเออต้องอยู่คนเดียวอยู่ลำพังหว่าเวอะไรของคุณไปนะ แต่พอเหมือนเขาไปอ่ะเขากลับรู้สึกว่ามันไม่สุดอ่ะกับตรงนั้นอ่ะแล้วกลับมานั่งนึกถึงคุณอะไรเงี้ยเหมือนเห็นคุณค่าคุณมากยิ่งขึ้นแต่เขาก็ไม่ได้แบบ มั่นใจมั่นอกมั่นใจอะไรขนาดนั้นนะว่าเขารักคุณหรือยังไงอ่ะแต่เขามีความรู้สึกว่าแบบ เออมันมันไม่รู้หรอกว่าความรู้สึกเนี้ยมันคือความรู้สึกอะไรแต่ที่รู้ๆอ่ะมันมันแบบมันรู้สึกดีอะไรเงี้ยนะคะถ้านึกถึงไพ่ข้อความพี่นึกถึงไพ่ที่มันบอกว่ารักไม่รักอ่ะไม่รู้แต่ที่รู้ๆอ่ะคือรู้สึกดีนะอะไรประมาณเนี้ยคือแบบเออเหมือนแบบรู้สึกดีกับคุณอะไรประมาณเนี้ยนะคะ คือมันเหมือนแบบ มันเป็นความรู้สึกที่มันนึกถึงตลอดเวลานะคะเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมนะว่าเออจริงๆแล้วเอาความในใจของเขาละกันแป๊บนึงนะ เอาความในใจของเขาละกันถ้าเขาบอกคุณได้เขาจะบอกว่าอะไร ใช่ไหมเพราะว่า เขาคงไม่ได้คุยกับคุณแล้วตอนนี้ถูกปะ ถ้าเขาบอกได้เขาจะบอกว่าอะไรคะ โอ้ยบาร์บี้แบบ คือบาร์บี้เบื่อมากเลยนะที่แบบ ที่บาร์บี้ปิดเสียงโทรศัพท์แล้วพอบาร์บี้ไม่ปิดเสียงโทรศัพท์มันก็หายไปเออมันก็ เด้งขึ้นมางงมาก เออ เขาอยากจะบอกว่าอะไร เขาเขารู้สึกเสียใจมากเลยที่ตอนนี้เขาไม่ได้โสด หรือเขาตัดสินใจที่เขา เริ่มความสัมพันธ์ใหม่กับใครเขารู้สึกว่า เออสิ่งที่เขาอยากจะบอกเนาะเขารู้สึกว่ามันคงเป็นเวรกรรมแน่ๆเลยอะที่ทำให้เขาไม่สามารถที่จะเอาคุณออกจากหัวได้ justice ความถูกต้องมันมันความยุติธรรม มันดีกว่าความถูกใจ เขารู้สึกหนักใจมากเรื่องครอบครัวอย่างเดียวเลยค่ะ คือเขาเหมือนแบบ เขาไม่สามารถที่จะให้คอมมิตเมนต์คุณได้ แต่เขารู้สึกว่าเขาเสียใจจังเลยว่าแบบ เออ เหมือนแบบว่าคุณอาจกับเขาอาจจะมาเจอกันช้าไปหรืออะไรแบบนี้ มีในเรื่องของเงินทองเรื่องของปัจจัยด้วยนะมาเกี่ยวข้อง อาจจะเป็นในเรื่องของ เอ่อ บางคนน่ะ มี่รู้สึกว่าเขาอาจจะแบบทำธุรกิจร่วมกันหรือเปล่า ในเรื่องของแบบ ทำในในหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยร่วมกัน คือไม่สามารถที่จะแบบออกมาจาก ความสัมพันธ์ได้อะไรประมาณเนี้ย เพราะว่ามีในเรื่องของแบบการทำงานร่วมกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขา อยากจะบอกกับคุณว่า เขาอยากจะบอกคุณว่าแบบ เออ เขารู้สึก ดีกับคุณนะ รู้สึกแบบ เหมือนแบบเสียใจอะ แบบเขาเขาอยากจะบอกว่า เออ เขาเลือกความถูกต้องอะไรเงี้ย แล้วเขาก็สับสน คือตอนนี้คือเขาบอกว่าเขารู้สึกสับสนตัวเองเหลือเกิน แล้วก็เขารู้สึกผิดตลอดเวลาเลยที่ในสิ่งที่เขาทำกับคุณไว้ มี่ขอโทษนะที่บี้คัน บี้กำลังโดนคนแกล้งอยู่ <laughs> เขาเสียดายคุณเหลือเกินแต่เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนตอนนี้สิ่งที่เขาอยากจะบอกก็คือแบบเฮ้ยเขารู้สึกเสียดาย แต่แต่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงกับกับเรื่องของเราหรือว่าเรื่องนี้ดีอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วเขาจะทำยังไงต่อนะคะ เขาจะทำยังไง อืม เนี่ยเขาเสียดาย เขาเสียดายคุณมากๆ แต่แต่เอาคุณออกจากหัวไม่ได้แล้วก็เก็บคุณไว้อยู่ในใจแค่นั้น แปดดาบ เขาแสดงออกไม่ได้ อีกแล้วเหรอ เพลงพูดในใจคือเออเพลงพูดในใจคือเป็นเพลงบทของ channel เราแล้วปะเนี่ย อืมแล้วเขาเหมือนแบบว่าได้แต่ส่องได้แต่แบบมองคุณอะ เหมือนเราเราใกล้กันแค่เอื้อม แต่ว่ามันก็คว้ากันมาไม่ได้ หรือว่าเราอยู่ใกล้อยู่ใกล้กันแค่เนี้ย แต่มันก็ไม่สามารถที่จะทำให้ความรักของเรามันประสบความสำเร็จได้อะไรเงี้ย คือ เหมือนเขาคิดถึงคุณอะแต่ว่ามันเหมือนแบบมันน้ำท่วมปากมันพูดออกไปไม่ได้ด้วยสถานะด้วยสิ่งความถูกต้องด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยบริบทมันก็ไม่สมควรที่จะพูดอะเนาะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า Romance Angel นะคะ นางฟ้าอยากจะบอกอะไร Love yourself first, new love. It's safe for you to love. Let your friends help you very soon. Romantic feeling deceptions. Deceptions คือการหลอกลวงการทำอะไรลับหลัง พอหลังจากที่คุณน่ะเป็นคนที่แบบคุณโดนหลอก คุณอาจจะโดน เขาแกล้ง คุณอาจจะโดนเขาหลอกมาหรือทำอะไรลับหลังต่อคุณ คือคนคนนี้ต้องเคยทำอะไรไม่ดีกับคุณเอาไว้อะทำลับหลังอะไรเงี้ย หลอกลวงคุณหรือใส่หน้ากากเข้าหาคุณอย่างเงี้ย ไม่จริงใจอะง่ายๆนะคะ หลังจากที่คุณแบบเจอแบบนี้ไปปุ๊บแล้วคุณรู้จักที่จะเรียนรู้ที่จะรักตัวเองอะคือเหมือนเขาอะอยากที่จะต้องการความรักจากคุณอะเออหลังจากที่คุณแบบเหมือน แสดงออกว่าเออคุณรักตัวเองหรือคุณเห็นคุณค่าของตัวเองคุณกลับมาเป็นมีพลังงานที่ที่แบบที่ดีอะไรเงี้ยเหมือนเขาก็ค่อยๆกลับที่จะแบบมาเห็นคุณค่าของตัวคุณอะไรเงี้ยนะคะในวันที่แบบมันสายไปแล้วอะไรแบบนี้ในวันที่แบบ ที่ความสัมพันธ์มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นะคะ ราศีมีราศีเมษราศีสิงห์ราศีพิจิกแล้วก็ราศีกันนะคะที่มีเกณฑ์นะ มีอิทธิพลนะคะต่อแรนดอมคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าข้อความเขาอยากจะบอกอะไรกับเรา เขาอยากจะบอกอะไรสิ่งที่เธอเห็นนั้นไม่ตรงกับใจฉันเห็นไหมปากไม่ตรงกับใจ สิ่งที่เขาแสดงออกเขาแสดงออกเหมือนแบบ นะเออเขาแสดงออกเหมือนแบบเขาแฮปปี้แล้วในชีวิตของเขาปัจจุบันแต่ความจริงแล้วมันมันไม่ตรงนะคะสิ่งที่คุณคิดอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สิ่งที่คุณเห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดอะไรเงี้ยฉันจะคอยให้กำลังใจเธอเสมอ ให้เวลากับเรื่องนี้เพราะเวลาจะบอกทุกสิ่งที่เธออยากรู้ทำไมเราไม่คุยกันดีๆทั้งๆที่เรารู้สึกดีต่อกันนะคะ โอเคนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บาร์บี้ด้วยนะคะ ใครที่ อ่าได้อยากให้คลิปนี้เป็นของคุณนะคะอยากให้เขา เหมือนแบบว่ายังคิดถึงเรายังรักเรายังเสียดายเราก็ให้คอมเมนต์นะคะอธิษฐานกับอาจารย์ว่าขอให้เขาเสียดายเราด้วยเถิดนะคะอธิษฐานมาเพื่อที่จะทำให้จิตเราจูนกันแล้วก็การอ่านเป็นการอ่านแบบ general นะคะก็อธิษฐานเพื่อให้คลิปนี้เป็นของคุณเนาะและใครที่อยากดูส่วนตัวอยากเรียนนะคะคลาสไหนหรืออยากซื้อของก็แอดไลน์มานะคะเราไว้เจอกันค่ะบ๊ายบาย